อันนี้คนปลูกเขาไม่กินนะคะ เดี๋ยวตาจะเก็บไปให้หมดเนี่ย เอาไปทำแยมก็ได้เด้อ นี่ลูกใหญ่ๆ ค่ะ ดูเอา สุดยอดจริงๆ เลยค่ะ สุดยอดมากๆ เลยดู โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้เลยเด้อ ทุกคนจ๋า ดูเอา ดูเอา เสียดายเนาะ คนปลูกเขาไม่กินน่ะ โอ้ ดีจังเลยจ้ะ ดู อุ้ย สุดยอดอะ ดกคักดก อื้อหือ อร่อยมากอะ กราบจุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบគ្នា ជាល្អสนุกสุขสบายเนาะจ้า วันนี้นะ สาวตาจะพามาเลาะดูอะไรนี่ เดี๋ยวจะพาดูข้างหลังสิคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บ Blackberry ลูกใหญ่ๆ โตๆ เลยจ้าทุกคน ไปจ้า ไปดูกัน อุ้ย สะออนคักจ้า ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะทุกคน ดูเอา โอ้โห ลูกอย่างใหญ่เลยค่ะ ลูกใหญ่มากๆ เลย Blackberry สวนบ้านเพื่อนเด้อ อันนี้คนปลูกเขาไม่กินนะคะ เดี๋ยวตาจะเก็บไปให้หมดเนี่ย เอาไปทำแยมก็ได้เด้อ นี่ลูกใหญ่ๆ ค่ะ ดูเอา สุดยอดจริงๆ เลยค่ะ สุดยอดมากๆ เลยดู โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้เลยเด้อ ทุกคนจ๋า ดูเอา ดูเอา เสียดายเนาะ คนปลูกเขาไม่กินน่ะ ดูข้างในนี้สิคะ ดูเอาทุกคนค่ะ สะออนกับข่อยบ่ สะออนบ่จ้า เดี๋ยวจัดการนะคะ เดี๋ยวเก็บไปเลยลูกใหญ่ๆ แบบนี้นะ โอ้โห อร่อย มันเริ่มหวานแล้วนะคะ เนี่ย ยิ่งไอ้สีชมพูอย่างนี้นะ เปรี้ยวนะ เอาไปตำเนาะจ้ะเนาะ แทนมะยมนะคะ ทุกคนจ๋า อุ้ย ดูเอา ลูกใหญ่ๆ โตๆ สะออนจริงๆ สะออนจริงๆ จ้า ว้าว เก็บก่อนเด้อ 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 เอาละค่ะ ขอเก็บก่อนเด้อ มา มาเก็บกับสาวตามา อู้ อื้อหือ ดกหลาย ดกหลาย สุดยอดจริงๆ ไปเลยจ้า ลูกใหญ่ๆ นะนี่ดูเอา ค่ะทุกคน มันเริ่มจะสุกแล้ว นี่ เดี๋ยวมันจะเน่าทิ้ง เสียดาย เสียดายค่ะ เสียดายมากเลย เจ้าของเขา คนปลูกเขาไม่กินเนาะ ดูลูกใหญ่ๆ เลย ดูสิคะทางนี้น่ะ มันเริ่มจะเน่าแล้ว เออ มันแห้งแล้วเด้อ เสียดายเนาะจ้ะเนาะ ดู โอ้ย ทางนี้ก็ลูกโตๆ เลย ข้างในเนี่ย จัดไป นี่ สีชมพูอย่างนี้นะ บอกเลยเปรี้ยวสุดๆ เลย บอกให้ เก็บจ้ะ เก็บ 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 โอ้ย ร่วง ร่วงทิ้งหมดเลย นี่ เก็บ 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 เดี๋ยวมันจะเน่าทิ้งเสียดาย ดู โอ้โห ทุกคนขา สะออนนำสาวตาบ่ โอ้ย สั่น <laughs> เพราะว่ามันสวยอะ ลูกมันสวย ลูกมันใหญ่ อู้ นี่ ได้พอประมาณแล้วเด้อ นี่ค่ะทุกคน มีพริกเกลือมาด้วยเด้อ เดี๋ยวไปเก็บมากินเลยจ้า รู้สึกน้ำลายไหลแล้ว น้ำลายแตกฟุด <laughs> นี่ เอาลูกแดงๆ เงี้ย ลูกสีชมพูงี้เปรี้ยวดีจังเลยจ้ะ ดู โอ้ย สุดยอดอะ ดกคัก ดกคัก เก็บใส่เลย เก็บใส่เลย เจ้าของสวนไม่อยู่ เขาบอกอนุญาตให้เก็บได้จ้ะ กินได้ เก็บกินได้เด้อ นี่ มาเด้อ น้ำลายแตกจวดเลยแม่นบ่จ้า อุ้ย นี่ มาเด้อทุกคน อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ อร่อยมากอ่ะ อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย อ้ำๆ จ้ะ เอาละจ้า พอประมาณ พอประมาณ พอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ เอาละค่ะ สาวตาก็เก็บได้พอประมาณละ นี่ กลับบ้านก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ขอให้มีความสุข มีความเจริญทุกๆ คนทุกๆ บ้านเด้อจ้า ก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องซับสไครบ์ให้สาวตาด้วยเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า ได้เยอะแล้ว กลับบ้านแล้ว